เลขแม่ตะเคียน
ครับ
ถูกมา8งวดซ้อนโอ้ ครับท่านผู้ชม
ใส่เอามาเบิ่งดู
อืม
นี่ตรงแม่
สรุปแล้วเลขเฮาสิซื้อมันก็เสียเหลือแค่17
ให้เบิ่งเด้อ
17
91
อ่า
81
ครับ
ชัวร์
17นี่ฟันเลยเนาะ
ฟันแล้ว รวมทั้งลอตเตอรี่
<laughs> เริ่มทั้งลอตเตอรี่
นี่แม่ตะเคียนพรพิมลแบบแม่ตะเคียนที่
เอา
พ่อปู่เพิ่นอยู่วัดนี่เพิ่นจะให้สำหรับคนที่ไปขอเพิ่นจะมี
ครับ อืม ถูกมาได้จากงวดกว่าครับ
8งวดซ้อน
ถูกมาแล้ว8งวด โอ
โอ้นี่บ่นี่บ่หยุดนี่บ่
้
เออแม่นเพิ่นสิ
ครับ
แบบเพิ่น
เอาใส่ครับผมเบิ่งน้ำเนี่ย โอ้ สาธุเด้
เพิ่
อ
นมีเส้นนำกันเด้เนาะ
ลูกหลานให้
แม่นก็
ครับ
นายยุทธนี่เพิ่น
ก็มีเส้น
นะครับ
ก็สิมีเส้นที่เข้ากันกับเพิ่นเด้
กับเพิ่น ก็ไปเรียนมาคือกันก็เรียนจากอาจารย์
แม่ตะเคียนพรพิมพ์
วัดป่าอยู่สว่าง
อืม
บ่
อาจารย์ดุลอันนั้นเพิ่น
บ่
ครับ
ก็ไปเพิ่นบ่ได้นั่งเอาดอกเพิ่นไปหม้องใดเฮียนเพิ่นก็ไปยืนคุยแล้วก็สวดแล้วก็ไปมา
อืม ครับ อืม
อันนี้ก็เรียนก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นมา
อืม
ประมาณ
เอาคือว่าเจ้าอยู่กรุงเทพเจ้าคือมาหาเพิ่นได้จั่งใด
แม่น อันใดมา
เจ้านั่งบ่
อันใดก็
เจ้านั่งเอาบ่กับแม่ตะเคียน
ไปให้วันอาทิตย์วันหยุด
ครับ
ก็มีเวลาก็ไป
เธอขี่รถมาบ่คือ
อืม
ก็เอาพากันเอารถไปก็ไปหาเพิ่น
เธอเอาขี่เคียงมา
อืม
ไปนั่งรถไปครับ
บ่
อืม
เธอทำงานอยู่พุ่นเธอคือได้มา
นั่งรถไปหาเพิ่น
คำชะโนดซั่นเด้คือไปคำ
บ้าน อ๋อคำชะโนดอยู่อันคลอง11 อยู่วัดป่าคลอง 11อยู่อันปทุมธานีครับ
โอ้ โอ้มันมีอยู่พุ่นอีกบ่
มีแล้วก็วัดมณีวงศ์นี่ก็ศูนย์รวมปู่สายพญานาคสี่สายเขาเจ้าสิไปรวมทั้งไตสิ
อืม อืม
โอ้เธอบ่ได้มาพี่เดินเธอเฮ็ดอยู่พุ่นเลย
บ่
อืม
ก็ไปเพิ่นก็ไปหาเพิ่นเขาเจ้าก็นี่มีหยังเขาเจ้าก็บอกเราคือกัน
ครับ
มาพื้อเบิ่งผีหามีเพิ่นมีโตมัก
อ่าครับ ถูกมา8งวดติครับ
ครับ
โอ้
ก็ถือว่าเป็นจังหวะ
โอ้
อืม
นั่นนั่นนั่นสิได้เหมา
เอา
อ้าว
เด้อบาดเหมาเหมาเหมาบาดนี่
เด16แม่
ยังอีกอยู่เอา
เอ้ย16
ปักแสง
แสดงว่าคันเป็น26
นะครับข้างในของเขา
เด็กแม่ตะเคียน8งวด
สิมา
26แม่น
ติครับเต
ครับ
โอ้เอา
แม่นมาสอง
เอางวดนี้ งวดนี้ฟันตัวเดียวเลยบ่ครับ
โอ้ยอย่า เดี๋ยว FC มัน
เอา คือตรงกับแม่สินแท้
เออเป็นเลขมักเป็นเลขมัก
โอ้แม่สิน
เลขมากครับ
ซื่อๆดอก
เออเอาเพิ่นว่า71นี่แม่สินของแม่สินคือ17
เลขมาก
อืม
โอ้71ติครับ
แสดงว่า
ครับก็บ่มีหยังแน่นอนดอกครับ
อ่ะเนาะครับเนาะ
แต่ว่า
ครับมันก็ถูกมาหลายงวดแล้ว
อืม
ถ้าพูดถึงว่า
ก็บ่มีหยังแน่นอนแล้วแต่บุญวาสนาครับ
ถูกมาละ ตะบุญวาสนาท่านผู้ชม
ครับ
แม่น
อืม
ฉันเอาเงินแสนนี่26แล้วบ่ได้นี่จุดธูป
อืม
สิจุดธูปขอเพิ่นอยู่ดอก
อยู่ที่บุญวาสนาครับ
อืม
บุญวาสนาเกื้อหนุนก็
ให้มันได้ถึงแสนงวดนี่
ครับ
อาจจะเป็นความโชคดี
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น
แม่น
อืม
ได้ครับ ทุ่มเทหลายมันยามเราหวังหลายเราก็ผิดหวังหลาย
อ
แม่น
ยามมันผิดหวัง
ืม
ครับทุกสิ่งทุกอย่าง
เธอเอ้ยฉันบังทุ่ม30,000เมื่อกี้ฉันหงายหลังต่ำมาสิ
ครับ
อืม
ฉันเฮ็ดแล้วฉันเฮ็ดแล้วฉันจะโทรหาเธอ
ครับครับครับ
เออ
เพราะว่ามันสิได้รู้ว่ามันเลขมันสิได้
แล้วก็สิให้ตัวตัด เลขล่างไว้ให้ครับอาจารย์
เล็กลาง โอ้
ตัดไป
ตัดไว้
มันสิเออมันสิเฮาสิฮู้แล้วมันสิเหลือน้อยตัวลงมาแต่มันคล้ายๆกันกับตัวไอ้ที่ให้อันหลักสิอันบนนั่นล่ะแต่เฮาได้เลขตัวนี้มาแสดงว่ามันกำลังมันโอกาสที่จะมาเนี่ยมันน้อยมาก
ครับ อืม อืม อืม
บ่
เออ เจ้าเอาเรียงเบอร์มาเบิ่งเจ้าก็ไป ไล่มาเบิ่งเลยปีหนึงจะผิดอยู่แค่สองสามตัวนี่บ่ต้องไปนั่นคิดมากเลย
อืม อืม
ก็ซื้อเอง
โอเคเอ้ยเสด็จ
ครับ
อันพี่น้องกินข้าวเด้อค่ะมาแต่บ้านไหนเนาะ
แต่มันเล่าก็กลางค่ะ
ไปกินข้าวกันไปรับเสียดปูก่อนค่ะ
อย่าว่านะจุ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอา
เอาหาถือเลขเนาะผู้ใดมากก็กินข้าวเด้อจังถือเลข
อืม
จริงๆ
เอาไอ้แม่ตะเคียนนี่ เพิ่นทั้งใดก็ครับที่ว่า8งวดซ้อนนี่
ปทุมธานีครับ
ปทุมธานีโอ้ ครับท่านผู้ชม ครับ งวดนี้
เอองวดนี้ก็ได้นะกับแม่ครัวนี่ล่ะค่ะนี่
ตัวเดียวไว้ควบกัน
ครับ
เออตัวเดียวก็แม่ครัวนี่ล่ะ
มาครับผม มาครับผม
ไปแม่ลากินข้าวยุด
ครับแม่มาครับมาครับ
ยุดไปกินข้าวลูกไป
แม่หมูควันฟ้า
เอาเลยครับ
ครับผม
เพิ่งย้ายแล้วเพิ่งแกงน้ำมันสดสู่กินกันเลย
คุยกับปูไปสร้างเพิ่นว่าจังมาเพิ่นนั่นใครทำเด้อ
ครับ อืม
ครับ
ครับ
ไปคุยกับปูสร้างเพิ่นกินกาแฟสูบยาไป
คนใดมาเนาะครับเนาะ
ครับ
คันไปกินข้าวไหมลูก
71 71บ่ครับ
ครับ
71โอ้
27271
271
ครับ
เป็น
ครับท่านผู้ชม
ก็บ่รู้ว่าก็บ่
แนวทางเป็นแนวทางเป็น
เป็นแนวทาง
รู้เป็นแนวทางครับก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวไหนคือกันครับก็บ่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่วาสนานะ
แนวทางเออ ไปพี่น้องพี่น้องกินข้าว
ครับ
ครับบุญวาสนา
ค่ะไปไปแม่
นะครับเนี่ย
อาหารเยอะแยะ ของหวานต้มบักทั่วดิน
เอามาตรงกันแต่ของเพิ่น71ของเมสินขึ้น17เนาะบัดนี้เนาะ
เอ้ยสู้กันเลยเฮ้า
สู <laughs>
ก็บ่รู้ครับ แต่ว่าสิ
กะซื้อกลับธรรมดาละ
ครับ ครับโอ้
ทุกสิ่งทุกอย่างก็
ทุกสิ่ง
น่ะ
แต่ว่าเขา
ขึ้นอีกอ๋อครับ
มาแล้ว8งวดติครับ โอ
ครับงวดที่แล้วถูกบนล่างครับ
้ งวดที่แล้วบนล่าง
มันเหล็กลักเดียว
เอางวดที่แล้วคือได้มาสองตัวงวดนี้คือได้ มาหางเดียว
เอา <coughs> งวดที่แล้วน่ะพ่อผมไปเฮ็ดเอาเพิ่นก็ให้มาเพิ่นก็ซ้ำใส่หูนะ
โอ้เป็นสามสี่หูโอ
ครับว่า
้
53เลขบนเป็น 305ก็เลยมาซื้อ
ครับ อืม
เฮ้ยเหยียบถึงเหยียบถึงสามตัวเฮ้ย
0 305แล้วก็ล่างก็53 ก็เลยโทรมาบอก
ครับ
แม่ไปนั่งคุณไป
เขาพ่อ
ครับ
กินเขา
แล้วก็มาซื้อหาผู้เฒ่าซื้อเลขก็มาซื้อ53 เนี่ย
ครับ โอ
ครับ ก็เล้ยมาถูกแล้วก็ว่าเราบ่เคยถูกหวยหลาย
ขันไปเป็นลูกไปกินเขา
ครับ
แค่8,000เราก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
ครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่มีหยังแน่นอนล่ะครับมัน
เนาะครับเนาะ
แมนมันของบ่มีหัก
ของบ่มีหาครับก็เป็นแค่
โอ้
แมน
แนวทางครับ
แต่ว่างวดนี้ไปได้มา271
เออ
ครับครับ
โอ้แต่ว่าก็งามดีเมสิน
ไป
2771เนี่ย
ก็ลองเบิ่งครับ
ไป
ก็บ่รู้ว่ามัน
อ่า
ไปสารบาวไปเฮาไป
จะเข้าหรือบ่
ครับผม
กินข้าวพี่น้องกินข้าวได้ FC ค่ะ
ครับครับกินข้าวครับ
เอาท่านผู้ชมครับ
ครับครับ
นี่ก็เป็นแนวทางจากแม่ตะเคียนครับ เพิ่นมาจากกรุงเทพครับพี่น้องลูกศิษย์ปูนี่แหละครับผม ครับเพิ่นว่าเขามาแล้ว8งวดครับผม271กับงวดที่แล้วเพิ่นได้ทั้ง53ทั้ง05กับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวยังไงให้ครับ
จะเป็นเพื่อน
ผู้ใดน้อสิว่าดิ
ครับท่านผู้ชมครับเอาครับ
กับปูเตี้ยเลยละหมู่กันหมู่เดียวกันกัน
เขาเที่ยงน้ำกันเด้อครับพี่น้อง
บ่แม่นรถหล่อนบ่ได้อยู่บ้านโดน
ครับแม่
หล่อนบ่ได้อยู่บ้านโดนหล่อนอยู่บ้านไกล
มากมาก
ครับแม่ มาครับท่านผู้ชมครับ
ก็จับกันตัว
นี่ครับผมกินข้าวอยู่วัดน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับจังจะได้บุญปูเพิ่นว่าครับจังจะได้โชค
แซ่บแซ่บไอ้ดองอีปูเนาะ
ครับ สุปหน่อไม้สมครับพี่น้อง
จุบน้ำมันสมป่นมะเขือป่นปลา
ปนมะเขือปนป่า
ตำบักทั่ว
ครับ ปลาแห้งตำบักทั่วเนาะแม่ <laughs> นี่ครับผม
จ้ะ
ครับแนวทางแม่ตะเคียนครับเขามาแล้ว8งวดครับ ครับเพิ่นมาจาก
กลับอีหลีที่เราบัดนี้มันถือเด็กดีคือหยัง
ถูกเลขดีบ่แม่ อืม
มันได้หาเลย
ครับแมน
ลูกก็ไงหนูบ้านนี่ล่ะ
ครับ อืมนี่ครับ
คนอยู่นี่ล่ะบ้านนี่ล่ะ
มา เพิ่นอยู่กรุงเทพบ่แม่
มันลูกเด็กมันถือเด็กเท่าละแสนสองแสน
ครับ อืม อื ม ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ครับเพิ่นว่า8งวดแล้วเด้อครับ นี่ครับ งวดนี้เพิ่นบอกมา271ครับ เพิ่นว่าจากปทุมนี่แม่นี่ที่เพิ่น
ที่เอาน้ำมันอยู่
ครับ อืม
อาศัยดวงเอา
นะครับเนาะ
อืม
อืม ครับ
มันถือ
อืม
มันถือดีขึ้นหยัง
ครับ
ยังมันบ่ได้นี่น้ำเขา
งวดที่แล้วเพิ่นก็ว่าทั้ง05ทั้ง53นี่แม่
พอมาวัด
งวดที่แล้วนะ
อืม
เพิ่น
มันถือ
ครับทั้งบนทั้งล่าง เอาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับมากิน ข้าวน้ำกันครับอยู่วัดนี่แหละครับผมมาเอาบุญน้ำกันครับนี่ครับแคปหน้าจอ ครับท่านผู้ชมครับ ฝากไว้กับบรรยากาศนี่เด้อครับพี่น้องครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าครับผมเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขคนครับ
กงเลยแม่นเลย
คลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ